สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตู้แอมป์ยี่ห้อ Matrixss อ่า GA สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า วัตต์ ดอก แปด นิ้ว อ่าโอเคครับ มาเริ่มกันเลยอ่าปุ่มแรกนะฮะเป็น volume นะครับอ่าแล้วก็จะมีภาคของ Equalizer อยู่ สาม ปุ่มนะครับ มีเสียงแหลม เสียงกลาง แล้วก็ low ก็คือแหลมก็คือ high นะฮะ กลางก็คือ mid low ก็คือเบสอ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับ เริ่มที่เสียงแหลมก่อน ต่อไปเสียง mid นะครับ เสียงกลาง ต่อไปเสียงเบสนะครับ low ต่อไปภาคของอ่า Super Overdrive ตรงนี้นะครับ ก็คือเสียง gain หรือเสียงแตกนั่นเอง โอเค เราจะกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อไปปรับโหมดของเสียงแตกนะฮะ โอเค มาแล้วอ่าโอเค ปุ่มแรก gain นะครับ คือแตกน้อยแตกมากนะครับ ลองลองบิดดูอ่าต่อไป presence นะครับ คือภาครวมของเสียงทั้งหมดนะครับ อยากได้แบบไหนก็ลองปรับ ต่อไปครับเลเวลก็คือดังเบาโอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากตู้แอมป์ยี่ห้อ Matrixss ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ